Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะคอนเนค ห้าสิบเอ็ด ทาวน์โฮมรูปแบบใหม่สไตล์ Modern ที่ออกแบบภายใต้แนวคิด Modish Real Living ให้ทุกแนวคิดเชื่อมต่อการใช้ชีวิตมีสไตล์ ด้วยศักยภาพทำเลและเส้นทางลัดหลากหลาย ที่เชื่อมทุกเส้นทางเข้าเมืองให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ ขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดสาม ตารางวา จำนวน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะคอนเนค ห้าสิบเอ็ด โดยเริ่มต้นจากหน้าโฮมโปรสุวรรณภูมิ ขับตรงไปบนถนนหมายเลข สามสองห้าหก ประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามสองหกแปด ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามสองหกแปด อีก สี่จุดเก้า กิโลเมตร ขับต่อไปบนถนนเทพารักษ์ ถนนหมายเลข สามสองหกแปด อีก เก้าจุดหก กิโลเมตร แล้วให้กลับรถเพื่อเข้าสู่ซอยหมู่บ้านกฤษณาเฮาเทพารักษ์ เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกพฤกษาเวนิว บางพลี ขับต่อไปตามเส้นทางอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.